สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมกินข้าวแลงครับผมนี่ครับ มีนี่ครับกะเพราหมูกรอบด้วยครับเด้อนี่เฮ็ดเองครับนี่เร่งด่วนครับเฮ็ด แป๊บเดียวครับ แล้วก็มีนี่ครับ ยำหอยดองครับ แล้วก็มีโดนัทกุ้งนะครับมากินน้ำกันครับพี่น้องครับ แซ่บน้ำกันครับข้าวแลงครับผมมากินข้าวแลงข้าวง่ายกันครับ นี่แหละ ยำหอยดองกันเลยครับ แซ่บๆ อืม อืม มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่หม่องใดแจ้ใดก็มากินนำกันครับพี่น้องครับ อันนี้รีบกินนะเดี๋ยวมันเหนียว อืม อืม หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆครับ เฮ็ดเองเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง โอ้กินแต่น้ำครับ โอ้ เยี่ยวกันตลอดเลย แมวเด็กนี่เข้าห้องน้ำบ่อยพี่น้อง มาเด้อครับเด้อกินนำกันนะครับ
อืมเอาไปลงมาแล้ววะ
ทำไมเล่นกันจังเลยวะ
ไปเจอลุม
เผ็ด กินด้วยกันครับทุกคนครับ
ให้ไปเจอลุมนะ
สม สองลุมหนึ่ง อืม แซ่บ <coughs> แซ่บหลายพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสุภูทุกคนนะครับฝากกระเบื้องข้าวส้มครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาเร่งเก็บหน้าที่ครับพี่น้องครับ ฝากน้ำหน่อยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จบคลิปซ้ำนี้ครับ บ่ถ่ายยาวหลายพี่น้อง เดี๋ยวผมสิบ่อยากเบิ่งครับยาวหลายครับยาวหลายก็เหมือนเดิมครับกินข้าวเหมือนเดิม ถ่ายสั้นๆนี่บ่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับลาไปแล้วครับ